สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boss Coin Channel นะครับช่องสาระดีๆข่าวสารดีๆในเรื่องของธนบัตรสะสมแล้วก็ในส่วนของเหรียญที่มีราคานั่นเองนะครับวันนี้นะครับ Boss Coin Channel นั้นมีข่าวดีมาบอกกับสมาชิกทุกท่านนะครับที่ชม Boss Coin Channel อยู่นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับโปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้รอเลยนะครับเราจะมีคลิปดีๆปล่อยออกมาบ่อยๆนะครับเพื่อให้ความรู้กับเพื่อนๆนักสะสมนั่นเองครับเช่นนะครับธนบัตรใบนี้ที่ Boss Coin Channel จะพูดถึงให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าทำไมจะมีราคาสูงถึง 10,000 บาทนั่นเองนะครับ Boss Coin Channel นั้นก็ยินดีที่จะรับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองนะครับกติกาอย่างไรนั้นนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำอธิบายให้ชัดเจนครับมาดูกันได้เลยครับว่าธนบัตรใบนี้ทำไมจะมีราคาสูงถึง 10,000 บาทครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับของธนบัตรนะครับ100 บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 10 องค์ปัจจุบันของเรานั้นนะครับอยู่ด้านหน้านั้นนะครับเป็นภาพพระประธานนั้นคือนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านจะมีนะครับพระปรมาภิไธยย่ออยู่ตรงนี้วปรเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นั่นเองด้านบนนี้จะเป็นหมวดตัวเลขนะครับด้านข้างก็จะเป็นหมวดตัวเลขอยู่ฝั่งขวามือนั้นคือพระคุดผานั่นเองนะครับรองลงมาจะมีคำว่ารัฐบาลไทย100 บาทนะครับแล้วก็มีตัวเลขบอกราคาเพื่อนๆครับธนบัตรรุ่นนี้นั้นผลิตออกมาไม่น้อยนะครับเนื่องจากว่านะครับเป็นธนบัตรที่นะครับผลิตออกมาเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ใช้จ่ายนะครับในส่วนของรัชกาลที่ 10 นั่นเองแต่จะมีธนบัตรอีกแบบหนึ่งนะฮะจุดสำคัญที่จะทำให้ความแพงนั้นสูงถึง 10,000 บาทนะครับ Boss Coin Channel นั้นยินดีที่จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆด้วยนะครับเรามาชมกันครับด้านหลังของธนบัตรใบนี้ทำไมถึงจะมีราคาสูงถึง 10,000 บาทนั่นเองมาดูกันเลยครับ นี่คือด้านหลังนะครับของธนบัตรนะฮะ100 บาทบาท 17 ของในหลวงรัชกาลที่ 10 องค์ปัจจุบันของเราที่เพื่อนๆนั้นสามารถพบเจอได้ง่ายนะครับด้านหลังนั้นนะครับอยู่ตรงกลางนี้นะครับภาพพระประธานนั้นคือนะครับพระบรมฉาทิสลักษณ์นะฮะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและก็พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับเป็นภาพพระประธานนะครับซึ่งมีนะฮะในธรรมะนั้นจะมีภาพเสด็จนะฮะประพาสยุโรปนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนี้นะครับแล้วก็ฝั่งขวามือนี้นะครับภาพตรงนี้นะครับเป็นภาพเล็กๆนี้มีความหมายนะครับเพื่อนๆคือการฝึกเสือป่านะครับเป็นภาพประกอบนั่นเองนะครับจะมีตัวเลขบอกราคาคือ100 บาทเห็นไหมครับจะมีข้อความว่าการปลอมหรือแปลงธนบัตรเป็นความผิดต้องระวางโทษตามประมวลกฎหมายอาญานั่นเองนะครับแล้วก็มีพระคุดผ่าอยู่ฝั่งซ้ายมือเช่นกัน ธนบัตรใบนี้นะครับผลิตออกมาจำนวนมากครับเพื่อนๆครับแต่ว่านะครับหลายคนยังไม่สังเกตนะฮะธนบัตรที่อยู่ในมือนั้นจะทำให้ราคานั้นพุ่งแรงถึง 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากใครหาเจอนะครับก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทาง Boss Coin Channel ได้เดี๋ยวขึ้น QR Code ให้นะครับเรามาดูจุดความแพงกันนะครับว่าความแพงนั้นมันอยู่ตรงไหนนะครับในธนบัตรใบนี้นั้นนะครับจุดความแพงนั้นอยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดู ธนบัตรทุกๆใบนั้นส่วนมากนะครับจำนวนมากนั้นจะไม่มีเลขออกมาด้านหลังแบบนี้แต่ที่มีเลขออกมาด้านหลังนั้นคือหมึกซึมออกมาครับเพื่อนๆครับหรือไม่ก็เป็นการพิมพ์ผิดจากแม่ตรานั่นเองนะครับแม่พิมพ์ที่พิมพ์ธนบัตรนั้นออกมาเห็นไหมครับจะมี2ฝั่งเห็นไหมครับทั้งด้านบนและก็ด้านล่างที่ซึมออกมาครับแต่นอกจากนั้นแล้วนะครับธนบัตรใบนี้ความยากของธนบัตรใบนี้จึงจะมีราคาสูงถึง 10,000 บาทนั้นนะครับก็คือนะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับจุดนี้สำคัญมากนะครับท่านสังเกตบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพลิกธนบัตรให้เพื่อนๆรับทราบกันนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับว่าจุดไหนนะครับเพื่อนๆครับที่จะทำให้ธนบัตรใบนี้สูงถึง 10,000 บาทครับในสภาพ UNC นะครับท่านสังเกตดูนะครับสังเกตดูหมวดตัวเลขนี้นะครับเพื่อนๆครับคือ6ททหาร905 9996นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น 6H นะครับ905 9996นะครับนี่คือด้านหน้า แต่ด้านหลังนี้เป็นเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในธนบัตรใบนี้100 บาทแบบ17ครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับท่านจำหมวดตัวเลขได้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับที่บอสคอยนะครับได้อธิบายให้เพื่อนๆฟังไปแล้วด้านหน้านะครับมาชมด้านหลังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับถึงจะเป็นตัวเลขกลับกันก็เช่นกันนะครับเป็นหมึกซึมก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าดูออกชัดเจนมากเลยครับท่านสังเกตดูด้านบนนะครับจะเขียนคำว่า6ททหาร905 9999 เห็นไหมครับ เมื่อกี้เป็น 96 แต่ตอนนี้เป็น 99 ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอตอง 9 แบบนี้นะครับ 9 ตัวนี้จะห่างสั้นนิดหนึ่งนะครับแต่ว่านะครับมาดูฝั่งนี้ชัดเจนมากครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ฮะฝั่งนี้จะชัดเจนมากสังเกตดูนะครับ 6H 905 9999 เห็นไหมครับนะฮะเป็นเลข 9 ตอง 9 นะฮะตอง 9 ในธนบัตรนะครับฟังให้ดีนะครับตอง 9 ด้านหลังด้านหน้านั้นไม่ใช่ตอง 9 เป็น 9 3 ตัวแล้วก็เลข 6 ตัวหนึ่งนั้นถ้าเกิดขึ้นกับธนบัตรใบนี้แบบ 17 นั้นที่เป็น แบบ 17 ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นี้นะครับยินดีประเมินราคาให้สูงถึง 10,000 บาทกติกาง่ายๆครับเพื่อนๆครับขอแค่เพื่อนๆนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ไปยาวๆและมียอดวิวในการชมนั้น1 ล้านวิวครับ Boss Coin Channel ยินดีรับซื้อธนบัตรใบนี้นะครับสภาพ UNC นั้นในราคา 10,000 บาทครับขออนุญาตบอก ID Line ครับ สยาม Channel 999 VIP นะครับสามารถติดต่อมากับบอสคอยได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับโปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนไว้เจอสาระดีๆในคลิปหน้าขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ